เราต้องการผู้เล่นใหม่และผู้เล่นที่มีคุณภาพเราจะพยายามโน้มน้าวให้พวกเขามาร่วมทีมให้ได้ สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของความพังพินาศของแมนยู ลุ้นมันมั่นใจตามรายละเอียดด้านล่างที่คุณเห็นถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ คำพูดเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือคำพูดของเอริกเทนฮากหลังจากจบเกมที่แมนยูบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดยับเยิน 0-4 ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูจุดด่างพร้อยความพังพินาศในเกมนี้กันครับ การบุกไปแพ้กับเบรนท์ฟอร์ด 0-4 นะครับนี่คือการที่แมนยูไนเต็ดจมบ๊วยในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1992 แมนยูแพ้ 7 เกมเยือนหลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นผลงานที่ย่ำแย่ที่สุดในลีกนับตั้งแต่ปี 1936 แมนยูเสีย 4 ประตูภายใน 35 นาทีเป็นครั้งแรกในเกมพรีเมียร์ลีก เบรนท์ฟอร์ดนะครับคือทีมที่ 3 ในประวัติศาสตร์ที่ยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ 4 ประตูตั้งแต่ครึ่งแรก โดยก่อนหน้านี้นะครับมีเพียงแค่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ทำได้ในปี 2020 และลิเวอร์พูลที่ทำได้ในปี 2021 เท่านั้น ครั้งสุดท้ายที่แมนยูแพ้ 2 นัดในช่วงเปิดฤดูกาลนั่นคือปี 1992 ถึงปี 1993 แมนยูออกสตาร์ทแพ้ 2 นัดแต่ในปีนั้นแมนยูจบด้วยตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่ถ้าพูดกันตามตรงนะครับหลังจาก 2 เกมที่ผ่านมาเห็นทรงการเล่นของแมนยูแบบนี้ในปีนี้มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่แมนยูจะทำได้เหมือนในปี 92 เกมนี้นะครับมันเป็นอีกหนึ่งเกมที่แมนยูแพ้แบบเละเทะที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร เกมนี้แมนยูแพ้กับทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดทีมที่เพิ่งได้เล่นพรีเมียร์ลีกมาเพียงแค่ 2 ฤดูกาลเท่านั้น ลองนึกภาพดูนะครับถ้าเจอทีมที่มีคุณภาพสูงกว่านี้มันจะเละเทะขนาดไหน ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแมนยูจ่ายบอลไม่ตรงแกะ press ไม่ได้พลาดกันง่ายๆแบบเด็กอนุบาลเป็นแบบนี้มาครั้งแล้วครั้งเล่า แม้ว่านักเตะในทีมนะครับจะมีสตาร์ดังชื่อดังล้นฟ้าซึ่งถ้าเทียบกับผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดมูลค่านักเตะต่างกันลิบลับเลยทีเดียว โดยมูลค่า 11 ผู้เล่นตัวจริงของเบรนท์ฟอร์ดมีมูลค่ารวมกันเพียงแค่ 55 ล้านปอนด์เท่านั้น ในขณะที่แมนยูมีมูลค่ารวมกันถึง 424 ล้านปอนด์แต่มูลค่าพวกนี้มันช่วยอะไรไม่ได้เลยจริงๆซึ่งการที่โรนัลโดอยากจะย้ายทีมมันก็ไม่แปลกหรอกครับถ้าทีมเล่นกันได้แค่นี้เพราะแมนยูใจไม่สู้เลยพอโดนยิงประตูและพลาดแบบง่ายๆนักเตะก็ต่างพากันคอตกกันหมดความฮึกเหิมที่เคยมีมันหายไปหมด จากความผิดพลาดง่ายๆนั่นเลยทำให้นักเตะภายในทีมหมดกำลังใจและมันก็ทำให้ทุกอย่างในเกมนี้รวนไปหมดกลายเป็นเดินเล่นแบบเหงาหงอยไม่มีความเป็นนักสู้ซะเลย มันเหมือนกับว่านักเตะลืมไปแล้วว่านักเตะเหล่านี้คือนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนยูชุดนี้นะครับต่อให้ได้โค้ชที่ดีวิเศษวิโสขนาดไหนก็ตามก็ไม่มีใครช่วยได้หรอกครับถ้ายังเล่นกันแบบไร้จิตวิญญาณแห่งความเป็นนักสู้แบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่ามองโลกในแง่ดีฤดูกาลยังเหลืออีก36นัดและตลาดซื้อขายก็ยังไม่ปิด ดังนั้นในเวลานี้นะครับเหลือเวลาอีก2สัปดาห์กว่าๆก่อนตลาดปิดเราอาจจะได้เห็นความบ้าคลั่งในการทุ่มซื้อนักเตะของแมนยูก็เป็นได้ แต่ถ้าไม่ได้นักเตะใหม่มาโดยเฉพาะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางฤดูกาลนี้ของแมนยูอาจจะหมดลุ้นเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรก็เป็นได้ และคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของความพังพินาศของแมนยู วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุงและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ